การที่เราจะล้างกิเลสที่มีอยู่ในจิตใจของเรา เป็นเรื่องยากมาก แต่ว่าคนที่เคยสำเร็จไปอยู่เบื้องบน รวมทั้งอาจารย์ด้วย ทุกๆคนนั้นล้วนเป็นมนุษย์มาก่อนทั้งสิ้น ฉะนั้นเมื่อคนอื่นทำได้ ศิษย์ก็ทำได้ พระโอวาทพระพุทธจี้กง สวัสดีสมาชิกช่องผิงซันบุ๊กทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาศึกษาหนังสือ เพราะเหตุใดศิษย์ยังบำเพ็ญได้ไม่ดีตอนจบ ขอขอบคุณศูนย์หนังสืออนุเคราะห์ชาวโลก เบอร์โทรศัพท์ 090-559-8799 082-323-5644 เพราะเหตุใดศิษย์ยังบำเพ็ญได้ไม่ดี ข้อที่ 6 นิสัยอารมณ์ การบำเพ็ญธรรมมีคาถาอยู่6คำ ก่ายเหมาปิ้ง ชี่ผีชี่ แก้นิสัย ขจัดอารมณ์ ตนเองต้องเป็นประธานของตน อย่าได้เป็นทาสของอารมณ์และความอยาก ความอยากของคนเราดั่งมหาสมุทร มีใครที่เคยพอกับมันบ้าง คนเรามักจะใช้ชีวิตอยู่กับการแสวงหาตลอดเวลา เมื่อไม่ได้มาก็เป็นทุกข์กังวล เรื่องราวต่างๆในโลกนี้ เพียงให้พวกเจ้าได้ยืมใช้เท่านั้น ล้วนเป็นสิ่งที่ชั่วคราว หาใช่ตลอดไปไม่ มีเพียงจิตญาณเท่านั้นที่เป็นสิ่งจริงแท้ มิอาจดับสูญแต่คงอยู่นิรันดร์ มีโอกาสจะสำเร็จเป็นพระพุทธะได้แล้ว แต่ทำไมถึงไม่เป็นกันเล่า ทางแห่งบาปและกรรมชั่ว ขึ้นชื่อว่ากิเลส ขึ้นชื่อว่าอารมณ์ ล้วนหนีไม่พ้น เป็นทางมาแห่งบาปและกรรมชั่ว แล้วร้ายที่สุดคือวัฏฏะสงสารที่หนีไม่พ้น เหมือนศิษย์ไปด่าเขา ไปตีเขา แล้วก็บอกว่าช่างเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเรา แต่ศิษย์รู้ไหมว่าคนที่เราไปด่าไปตีนั้น ถ้าเขาอยากจะจองเวรจองกรรมศิษย์ล่ะ กี่ภพกี่ชาติจะต้องแก้แค้นเอาไหม อย่างนั้นเราควรมีกิเลสอารมณ์ไหม กิเลสอารมณ์มันมาจากไหน ศิษย์รู้ไหมว่ากิเลสอารมณ์มาจากความนึกคิดแห่งตัวตน คิดว่าแบบนี้ฉันชอบ คิดว่าแบบนี้ฉันเกลียด คิดว่าแบบนี้ฉันไม่ด่า คิดว่าแบบนี้ฉันต้องด่า ฉะนั้นถ้าเราหยุดความคิดไม่ได้ เราก็หยุดกิเลสและอารมณ์ไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่จะยับยั้งกิเลสอารมณ์ไม่ก่อเกิดเป็นทุกข์ บาปและวิบากกรรม คืออะไรที่ช่วยยับยั้งไม่ให้ความคิดนั้นเตลิด ก็คือสติ ยิ่งคิดมันยิ่งไหลไปตามอารมณ์ สิ่งที่จะช่วยดึงความคิดได้ก็คือสติ สติทำให้เรากลับมาสู่ความเป็นกลางและมองเห็นความจริง เวลาเจออะไรอย่าเอาแต่คิด เพราะความคิดมันง่ายที่จะไหลไปตามกิเลสและอารมณ์ แต่จงทำอะไรอย่างคนที่เข้าใจในธรรม หรือมองเข้าข้างในแล้วจะเห็นธรรม เมื่อไหร่ที่เราสามารถมองเข้าข้างใน เราจะเห็นธรรมอันลึกซึ้ง ธรรมอันเป็นความจริงที่พระพุทธค้นหาและพบเจอ แต่เรามองเห็นในสิ่งที่เราอยากเห็น ถ้าเราอยากเห็นธรรม จงอย่าเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองคิด หรือสิ่งที่ตัวเองจำได้หมายรู้ แต่จงเห็นในสิ่งที่มากกว่าเห็น มากกว่ารู้ เพราะในโลกนี้ทุกเรื่องราว ทุกลักษณะ มักมีลักษณะแท้ซ่อนอยู่ภายในเสมอ ถ้าเราอยากจะเอาชนะกิเลส แล้วเห็นโลกแบบคนเห็นธรรม แล้วดับทุกข์ได้ จงเห็นมากกว่าสิ่งที่เห็นคือเห็นภายใน เพราะเหตุใดศิษย์ยังบำเพ็ญได้ไม่ดี ข้อที่7 งมงาย บำเพ็ญธรรมต้องบำเพ็ญสัมมามรรค ธรรมวิถีเที่ยงตรง ศิษย์บางคนที่อยู่ในอาณาจักรธรรมมานานแล้ว รู้สึกว่าอาณาจักรธรรมชักจะจืดชืดเกินไป ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้น ใจก็ออกไปเสาะแสวงหาภายนอก อภิญญาไม่อาจต้านแรงกรรม ดังนั้นพวกเจ้าจงอย่าหลงงมงาย เดินนอกลู่บำเพ็ญนอกรีต อย่าบำเพ็ญไสยศาสตร์ อิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ คาถาอาคม เป่าเสกเวทมนต์ ผูกกันแก้กันไม่จบไม่สิ้นนะศิษย์เอ๋ย มีเพียงตัวเราเท่านั้นที่จะต้องเป็นผู้ลงมือปฏิบัติเองในหนทางบำเพ็ญที่ถูกต้องเที่ยงตรง จึงจะบังเกิด บุญจริงกุศลแท้ ศิษย์เอ๋ย ตราบใดที่แยกตัวออกจากสายโซ่ทองเส้นนี้แล้ว บัญชีในสามภพก็ไม่มีส่วนของเจ้าแล้ว มีเพียงญาณตนกลมสมบูรณ์จึงเป็นที่สุด ธรรมะแม้ธรรมดามาก แต่ในท่ามกลางธรรมดากลับมีรสชาติที่จริงแท้ และมีเพียงรสชาติที่จริงแท้นี้เท่านั้น จึงสามารถทำให้เจ้าสำเร็จอย่างแท้จริง เพราะเหตุใดศิษย์ยังบำเพ็ญได้ไม่ดี ข้อที่8ราบรื่นข้องขัด ศิษย์เอ๋ย การบำเพ็ญธรรมไม่สามารถเลือกสภาพแวดล้อมได้ ไม่ว่าราบรื่นหรือข้องขัด ล้วนเป็นเงื่อนไขของการฝึกฝนขัดเกลาทั้งสิ้น สภาวะข้องขัดเป็นอุปสรรค จะขัดเกลาเจ้าให้มีปัญญา เมตตา ความกล้าที่ดีได้ ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ใจญาณก็จะถูกยกระดับขึ้นอีกระดับหนึ่ง ที่ต้องระวังก็คือ สภาวะราบรื่น มักจะทำให้ตกสู่เหวลึกได้ง่าย และอย่าเหยียบเรือสองแคม มีเพียงตั้งใจหนึ่งเดียวเท่านั้นจึงจะสำเร็จ อย่าแวะเวียนไปอาณาจักรธรรมนั้นหน่อย มองมองดูอาณาจักรธรรมนี้หน่อย ตั้งจิตให้สงบนิ่ง ทุ่มเทให้สุดแรงสุดใจ จึงจะสามารถผลิดอกออกผลได้ ในยุคท้ายปลายกัป ข้อทดสอบมากมาย ศิษย์เจออะไรนิดๆหน่อยๆ ก็คิดจะตีห่างอาณาจักรธรรม คิดจะตีห่างอาวุโส ชีวิตก็เหมือนผิว ไม่มีราบรื่นตลอด ใช่ไหม บ้างก็มีตุ่มมีเนิน บ้างก็มีดีมีร้าย จะหวังมีผิวหน้าเกลี้ยงตลอด ผิวดีตลอดเป็นไปได้ไหม ชีวิตก็เหมือนกัน บางครั้งพบเจอเรื่องดี บางครั้งพบเจอเรื่องร้าย เราหลีกหนีไม่พ้น ถ้าวันหนึ่งเราต้องพบความไม่สมบูรณ์ของชีวิต ถ้าชีวิตเราต้องเจอสิ่งที่ไม่เป็นไปดังคาดคิด หรือทำให้ชีวิตไม่เป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ บางครั้งเราก็รู้สึกว่าทุกข์ใช่ไหม ถ้าเกิดชีวิตเจอเรื่องไม่สมบูรณ์แบบบ่อยๆ ก็ทุกข์บ่อยหน่อย แต่ความไม่สมบูรณ์แบบกลับสอนอะไรให้กับชีวิตเรารู้ไหม มีเรียบ มีสบาย ก็มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นธรรมดา เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ แปลว่าชีวิตที่เป็นปกติ แสวงหาตามปกติ เมื่อพบความไม่สมบูรณ์ในชีวิต กลับทำให้เราคิดได้อย่างหนึ่ง ทำให้เรารู้อย่างหนึ่ง นั่นคือ ชีวิตหนีไม่พ้นสัจธรรม ความไม่เที่ยงก็คือสัจธรรม ความไม่แน่นอนก็คือสัจธรรม เมื่อสัจธรรมมาถึง มนุษย์อย่ามัวแต่ห่วงหน้าตา ห่วงทรัพย์สิน ห่วงลาภยศเงินทอง ควรประพฤติปฏิบัติเพื่อความถูกต้องดีงาม ตามที่ฟ้าเบื้องบนท่านได้พร่ำสอน เมื่อไรที่เราเจอความจริงของชีวิต จงตระหนักว่าชีวิตนี้ไม่เที่ยงนะ ชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงนะ แล้วเรายังมัวที่จะรักหน้าตา ยังมัวที่จะแสวงหาเงินทอง จนทอดทิ้งคุณงามความดีอยู่อีกหรือ เพราะเหตุใดศิษย์ยังบำเพ็ญได้ไม่ดี ข้อที่9 เขี้ยวกรำ ศิษย์เอ๋ย ทำไมเจ้ายังมีความกลัดกลุ้มกังวลมากมายอย่างนี้เล่า อาจารย์ขอบอกกับเจ้าว่า เรื่องราวเหล่านั้นสามารถแก้ไขได้ ถ้าศิษย์ยินดียอมรับการเปลี่ยนแปลง ยินยอมที่จะแก้ไขตัวเอง หากตัวเองยังไม่เปลี่ยนแปลงก่อน ไฉนเลยผู้อื่นจะเปลี่ยนแปลงตามเล่า ดังนั้นเรื่องราวทั้งหลายสามารถแก้ไขได้ หากว่าฉันยินดีที่จะเปลี่ยนแปลง ฉันยินดีเปลี่ยนแปลงจากตัวเองก่อน หากอาณาจักรธรรมหนึ่งปฏิบัติธรรมแล้ว ปฏิบัติไปปฏิบัติมา พลังอินเข้มแข็ง พลังหยางอ่อนแอ ไอแห่งพลังอินหนักกว่าพลังหยาง เจ้าก็จะต้องระวังตัวแล้ว พวกเราบำเพ็ญธรรมบ่มเพาะพลังเที่ยงธรรม พลังหยางบริสุทธิ์แข็งแกร่ง แล้วทำไมจึงยังปะทุพลังอินขึ้นมามากมายอย่างนั้นได้เล่า เราเกิดมา เราจะต้องถูกเคี่ยวกรำ จะต้องเจอขวากหนามอุปสรรคทั้งหลายมาเคี่ยวกรำ ให้กับตัวเราได้เจอพระธรรม ได้เปิดปัญญา ได้เป็นบุคคลที่ได้ชื่อว่ารู้แจ้งในพระธรรม ในความทุกข์ขมนั้นจงค้นหาสิ่งที่หวาน แม้มันจะมีน้อยเสียเหลือเกิน แต่จงพอใจกับมัน กับชีวิตที่เป็นทุกข์ แต่มีความสุขเจือปนอยู่นิรันดร เจ้าจะต้องไม่หวั่นต่อหนทางที่ลำบากตรากตรำ เชือกเส้นหนึ่งมีปมเดียวยังสามารถหาทางแก้ไขได้ หากเพิ่มขึ้นมาอีกปมหนึ่ง อุปสรรคก็เพิ่มมากขึ้น 60,000 กว่าปีแล้ว หลายคนอยู่รวมกันมาชนกันผสานกัน ผูกแน่นเข้าไป เข้าไปอีกทับถมกัน เมื่อไหร่จะเป็นเส้นเดียวกันได้ ถ้าหากว่าไม่เร่งแก้ปมในจิตใจของตนเองเสียก่อน จะรอให้ผู้อื่นมาช่วยแก้ไขให้คงยาก ผู้ขาดความศรัทธาจะเกิดการทดสอบยิ่งให้ต้องล้ม ไม่มั่นคงยิ่งจะมีแรงดึงดูดให้พลิกคว่ำ หากเจ้ามีจิตในการบำเพ็ญธรรมมาก มารทดสอบก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น หากการทดสอบเพียงเล็กน้อย เจ้ายังไม่สามารถฟันฝ่าไปได้ แล้วต่อไปมารทดสอบที่ยิ่งใหญ่เข้ามา พวกเจ้าจะสามารถรับไหวได้อย่างไรกัน การบำเพ็ญธรรมแม้ล้มลุกคลุกคลาน ก็ขอให้ก้าวหน้า ถึงแม้จะซัดเซพเนจร ก็อย่าให้ใจธรรมนี้สั่นคลอน แม้จะพ่ายแพ้ต่อทุกคน แต่อย่าแพ้ใจตนเอง ในโลกนี้มีหนทางมากมายให้เราเลือกเดิน บ้างก็เลือกเดินบนหนทางที่ราบรื่น สุขสบาย โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่มันยาวไกลออกไป และไม่ว่าคนเลือกเดินหนทางสายไหนก็ตาม จุดมุ่งหมายก็คือสิ่งเดียวกัน อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคน อุปสรรคคือครู ครูชั้นยอดที่สอนให้เราก้าวหน้า จะยิ่งทำให้เรายิ่งเกิดปัญญา ถ้าหากจิตภายในของศิษย์เข้มแข็ง มารภายนอกมิอาจกล้ำกลายได้ แต่ถ้าหากมารภายในจิตของศิษย์คุกคามตัวศิษย์เอง อันนี้ก็พูดยากเหมือนกันนะ มารเกิดจากคน พระเกิดจากคน ในคนคนหนึ่งจะสามารถเป็นได้ทั้งพระและมารในช่วงพริบตาเดียว ใจครึ่งหนึ่งเป็นพระ ใจครึ่งหนึ่งเป็นมาร ยังถือว่าเป็นปุถุชน ใจครึ่งใหญ่เป็นพระ ใจครึ่งใหญ่เป็นมาร นั่นคือผู้ที่เริ่มเข้าใจในหลักธรรม ใจทั้งหมดเป็นพระ ไม่มีเลยซึ่งเป็นมาร นั่นคือใจแห่งพุทธะ เมื่อเจอทดสอบ เจ้าบอกว่าศิษย์ไร้ซึ่งปัญญา ไร้ซึ่งความสามารถที่แก้ไข ก็ในเมื่อหัวสมองของเจ้าได้รับสัจธรรม เจ้าจะเอาปัญหานั้นมาจากที่ไหน คำหวานหูมิใช่จะอยู่ได้นาน คำไม่ไพเราะทั้งหลายต่างหากที่จะช่วยให้ศิษย์เติบโตมาได้ ในสถานการณ์ที่เลวร้าย คำพูดเพียงเล็กน้อยอาจจะสร้างสรรค์ให้คนคนหนึ่งเป็นพุทธะก็ได้ และตรงกันข้ามกันอาจส่งเสริมให้เขากลายเป็นมารไปก็ได้ ประสบการณ์ทุกครั้งที่ผ่านมา จะเป็นความสำเร็จในภายภาคหน้าของผลงานชิ้นต่อไป เรื่องราวต่างๆ ศิษย์ทำได้เริ่มจากใจ ใจเป็นพระที่ยิ่งใหญ่ จะเป็นมารก็จากใจอีก อยู่ที่ว่าศิษย์จะเลือกเป็นเช่นไร ผลไม้จะออกดอกได้ผลต้องมีแมลงรบกวน การบำเพ็ญธรรมจะได้มรรคผลจะต้องผ่านอุปสรรค อย่าได้กลัว เพราะเหตุใดศิษย์ยังบำเพ็ญได้ไม่ดี ข้อที่10 จิตกุศล จื่อลู่ มีใจกว้างสดับความผิดแล้วยินดี ต้าหยุ่ย มีคุณธรรมที่งดงาม ได้รับฟังสิ่งดีงามแล้วโมทนาสาธุการ ขณะที่มีคนตำหนิกล่าวเตือน เจ้าต้องขอบคุณเขา หากเขาไม่บอกเจ้าว่ามีข้อเสียอะไรบ้าง เจ้าก็ไม่มีโอกาสแก้ไขข้อบกพร่องและพัฒนาตนเอง บำเพ็ญธรรมต้องบำเพ็ญจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต เจ้าทำความดีมาตลอดชีวิต พอถึงช่วงสุดท้าย มิจฉาคติครอบงำ ก็เกิดความคิดที่ไม่ดี ก็เท่ากับที่ทำมากลับกลายเป็นศูนย์เปล่า ศิษย์เอ๋ย เจ้าต้องสำนึกคุณฟ้าเบื้องบนที่ให้ธรรมะลงจุติปรกโปรดเวไนย พวกเราควรที่จะให้กำลังใจกัน ร่วมมือกันฝึกฝนศึกษาธรรม บำเพ็ญธรรม ดำเนินธรรม อาศัยกายแสดงธรรม ไม่ว่าลูกศิษย์จะอยู่ที่ไหน จะต้องจดจำพระอาจารย์ไว้เสมอ ไม่ว่าเธอจะพบกับเรื่องอะไร ก็ต้องคิดถึงพระอาจารย์ ไม่ว่าเธอจะเดินไปที่ไหน อย่าลืมกลับมา เพราะพระอาจารย์รอพวกเธออยู่ มีพระพุทธ พระโพธิสัตว์มากมาย คอยดูแลพวกเธออยู่